เบส ลุงหนีตายมาโอเค เสียงลุงกลับมาเหมือนเดิมละ พอเลือดเหลือประมาณติ๊กเดียวโอ้โหกรีดเป็นตุ๊ดเลยลูกเอ้ย อย่าลืมนะถ้าเราแพ้เพลง I'm Yours ถ้าเราชนะ Smoke on the Water
เอา ผมว่ามีท่าทางจะได้เล่นแอมยูแล้วล่ะลุง
I'm your I'm your ฮู้ฮู้เฮ้ยไม่ได้ อะไรเหรอเฮ้ย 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 อะไรเหรอเฮ้ยเฮ้ย จะเล่นจะไฟเหรอแหม
แหม
รู้ไว้นะผมพุง ผมมีพุงนะจะไฟกับผมเหรอ มาแล้วลงมา ต้องผลักแต่ต่อระวัง
โอ้โห
บอกว่าระวังระวังแหมไม่เชื่อฟังกันเลยพวกนี้
ระวังนี่แปลว่าให้หลบใช่ไหมลุง
ระวังก็คือรีบกด spacebar รัวๆให้แล้วก็กด WASD ให้แบบมั่วนิ่มอะ
โอ้ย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 โอ้
เฮ้ยช่วยลุงด้วย
ยวิ่ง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 โอ้โอ้
ลุงกินกล้วยอยู่บนหลังคา
no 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 no
ตกลงมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแพ้แล้วเต็มตัวกีตาร์เลย กีตาร์มากีตาร์เร็ว I'm yours เร็ว
อ่ะ
I'm yours I'm yours
เอากีตาร์ไปไหนอ่ะ
อ้าวกีตาร์หายปะโถเอ้ยเสียงเมื่อกี้เสียงคุณผู้ชมคงไม่รับชมมันนะฮะ
ไอ้ตาใหม่
เร็วเร็วเล่นเล่นรอเล่นรอเร็ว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 
เอากีตาร์ไปไหนเอาข้างล่างเหรออ๋อโอเคโอเคเอาไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวสรุปกีตาร์หายนะครับ ใช่ไหม
เอากีตาร์หายไปไหนไม่
กีตาร์หาย
ไม่เป็นไรฮะ
วันนี้
ตานี้
เฮฟวี่มันต้องการให้เราตบแปะ
อ่า
เนี่ยถ้าพวกนี้ได้ดูอยู่นะก็จะช่วยลุงนะตั้งเป็นพันโลเรนเจอร์นะ เนี่ยหลานๆทุกคนคงรู้ดีกดแรก ตายก่อนเพื่อนหนีก่อนละ แหมพวกมันได้เปรียบก่อนใช่ปะสีแดงมันได้เปรียบดูดิเฮ้ยกดเลข4แล้ว เลิกด่านแล้ว เฮ้ยไมค์คราฟมา ป้าเนี่ย
ขุดขุด
เอ้าเฮ้ยเริ่มตอนไหนเนี่ยไปสกัดดาวรุ่งก่อนแป๊บนึง โอ้ยดาวรุ่งพุ่งเหลาตกใจเลยเฮ้ยเร็ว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 ที่ขวาที่ขวาที่ขวาเร็วนั่นแหละ เฮ้ยไอ้พวกนี้มันชอบ บังวะเฮ้ย
อ๋อหมดหมดหมด
โอ้ย อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมายิงไฟใส่เฮ้ยโอ้
มาแล้วครับ
เออ เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะทุกคน ผมจะอยู่ที่นี่ ระวัง sniper ด้วย
โอ้
ไอ้ชอบมันชอบผลักเหลือเกินไอ้ไพโลเล่นเป็นโอ้ยโอ้โหมันยิงซะต้องกระโดดนะกระโดดหลบนะโอ้ยโอ้ย ปะโถย เฮ้ย
เอา
อ้าวเฮ้ยโอ้ยเปลี่ยนด่านช่วยชีวิต ตอนนี้ไปอยู่สีน้ำเงินนะสีน้ำเงินสีน้ำเงินเลยสีน้ำเงินโอเค
อ่า
โอเคตอนนี้สีน้ำเงินเย่เย่เย่อ่ะอันนี้แล้ว smoke on the water
เออ
อีกรอบหนึ่งแล้ว
เอออะไรคือ smoke the water ครับ
smoke ครับคือ smoke คือควันน่ะ on อยู่ด้านบนน่ะ the water ก็น้ำอ่ะ
อ๋อ
น้ำควันอยู่บนน้ำอ่ะ
อ๋อแล้วยังไงอ่ะ
ก็เอา เนี่ย
เออ
คุณอย่ามาพายกับผมนะครับ
อะอะไร <laughs> ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เร็วสิแหมมาอยู่ทีมเงินนะ
เอาผมโหลด map อยู่เลยลุง
เอ้ยโหลดช้างั้นระหว่างโหลดก็ smoke on the water กล่อมลุงไงเร็วแหมตอนนี้กำลังยึดอยู่เร็ว เอ้ย เร็ว
ไม่ผมเล่นไม่ได้ลุงอย่าบังคับให้ผมเล่นผมเล่นไม่ได้
ใช้จิตวิญญาณเล่นแกมีจิตวิญญาณ แกต้องมีจิตวิญญาณ แกถึงจะเล่นเป็นเชื่อข้าเถิด
อืม
เอ้ยเจ็บ
โอ้ย
ปะโถเอ้ย
โอ้ จะเสร็จแล้ว
เฮ้ยเร็วๆ smoke the water
เออเอาเอามาแล้วลุงทีมไหนนะ
โดนยิงเลย สีน้ำเงินครับ
โอเคครับ yes
Smoke on the water
สีน้ำ สีน้ำเงินเข้าไม่ได้ครับ
งั้นก็รอก่อนแป๊บนึงรอจนกว่าจะเข้าได้กดตรงประตูสีน้ำเงินรัวๆเลย โอ้นี่รัวจริงเนี่ยกึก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 เลย
งึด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 
คือตอนนี้อย่าลืมนะถ้าชนะ
โอ้
Smoke on the Water
ถ้าแพ้ครับ
ก็ช้างช้างช้างแล้วกัน
ถ้าแพ้ก็ smoke under the water
On the water มา under อะไรเราเดี๋ยวมัน Undertaker ใส่เลย
<laughs> อ้าวเข้าได้แล้วเย่เย่ ลุงพีผมมาแล้ว
โอ้ยโดนด้วย สีน้ำเงินนะโอเค
ผมมาช่วยลุงแล้ว
ลุงเดินมาไกลแล้วตามคำว่า medic มาเรื่อยๆเดี๋ยวเจ้าจะรู้สัจธรรม
อันไหนคือ medic
มันจะเป็นรูปตัว รูปตาพยาบาลคงจะรู้ดีแดงๆรูปบวก มันจะเป็นอย่างนั้นเย้เราบุกแล้ว
อืม
ชนะแล้วอย่าลืมนะจะชนะแล้ว Smoke on the water เลยเร็วเต็มกีตาร์ Smoke on the water Smoke on the water เร็วเร็วชนะแล้ว
เอา เฮ้ย
เร็ว อะไรไม่ smoke เลยอ่ะ
เฮ้ยผมสโมกไม่เป็น
เอ้ยเร็วๆเขาจะได้เห็นความสามารถในตัวเรา
ไง ลุงอายุเนี่ยเดี๋ยวผมเอาจริงๆนะ
โอ้โหดูดิเราชนะมาหนึ่งรอบแล้วเล่นหนึ่งครั้งเลยเร็ว
อุ้ย
เร็ว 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 เร็ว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 อ่ะเร็วยืนรอฟังก็ได้เร็วเร็วกดคลิกซ้ายค้างสิปะโถเอ้ยไม่งั้นมันหิวไม่เต็มหรอกนะ เนี่ยไปถูบ้านซะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันเล่นตลกอะไรจะตายกันทั้งคู่นะ สวยนะ
เอา
โอ้ยทำไมมันแหลกจัง เอ้ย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 จะเล่นจะเล่นจะเล่นเหรอจะเล่นจะเล่นเหรอฮะ เฮ้ยมันจะเล่นอ่ะมันจะไฟกับผมอ่ะทางเกาอ่ะ
ลุงให้สอง
เฮ้ยมันจะไฟกับผมอ่ะเฮ้ยอย่า ระวังหลังด้วยนะ
โอ้
ระวังหลังระวังหลังด้วย เฮ้ยเฮวี่มากลับบ้าน มามันเดินวนๆแถวนี้เฮ้ย100ละมานี่มาเนี่ย ถ้าบอกเขาว่ากดก็กดคลิกขวานะ คลิกขวาเลย เฮ้ยเสียดายไม่ได้เอาดาบมาแหมอดมันเลย ฟันฟันฟัน <laughs> กลับบ้านแล้ว
โอ้โหตายเลย
เย่ศึกครั้งนี้เราชนะครับ โอ้ย เจ็บเลย เดี๋ยวเล่นตานี้จบลุงพีไปแล้วนะ
อืม
ถ้าจะใครชอบดูวิดีโอแบบนี้ก็บอกลุงพีนะครับ
ค่ะ
บอกให้เล่นต่อก็บอกนะแหมกว่าจะเล่นได้สักทีเนี่ยอย่าลืมนะก่อนจบครั้งนี้นะถึงแพ้หรือชนะก็สโมกนะครับ
ไม่สโมกแล้วมา
เฮ้ยเอานะแหมทำให้ลุงสบายใจสักครั้งหนึ่งเถอะนะหลานรัก
ทำไม่สบายใจไม่ได้อะ
โอ้ยโดนทีมเลย
โอ้ยลุงอยู่ไหน เอาลุงพีหายอ่ะ
เอ้ยลุงโดนทีมมาลูก เขาบอกอะไรอะไรกลางๆอ่ะ
เขาบอกว่าตรงกลางเขาวางใจเรา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ยเจ้ามาโอ้เจ้ามัน มันเห็นไหมกรรมตามสนองอ่ะ ฆ่าเรา โอ้ยเขาเล่นบุกแล้วโอ้ย
อืม
อ๋อบินได้ โอ้ยไม่เอาละเอาจริงละเป็นโซเยอร์เลย พร้อม
มาครับ
พะโลเอาแล้วเย่ขอบคุณที่รับครับแหม หมอน่ารักนั่นเนี่ย
แหมพูดอย่างนี้หมอก็เขินนะ
โอ้หมอต่อพวงมาเลย เฮ้ยมันมีคนมาบุกเราแล้วเอ้ โอเคพร้อม ตามผมมานะครับคุณหมอ
อืม
คุณหมอฟันหรือว่าอะไรครับเนี่ย
ผมเป็นแบบเอาช่างเถอะครับ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยบิน
โอ้ยโอ้ยบินคนไทยบินได้อย่า
เขาบอกให้หมอฮิวผมที
หมอก็หิวสิแหมเป็นหมอหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยหมอหิวผมดีกว่าหมอ หมอต้องซ่อนนะหมอ เอ้ยนี่ spy เหรอแหมเดินสวนกันไม่รู้กับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเหรอเฮ้ย
โอ้โอ้ย
เฮ้ยหมออยู่นี่หมอหมอหลังคนที่ขวาลงที่ขวาที่ขวาหมอโอ้ยล่ะ
อ้าย
โอ้โถ
โอ้พี่พะโล้
เฮ้ยมาคุณนี่เล่นยังไงของคุณเนี่ย โอ้ยโอ้ยกดเดินหน้า วิวโอ้ยซีด ซีดเลย เนี่ยหมอถ้าถึง100เมื่อไหร่นะหมอเอ้ยอะไรล่ะ อย่าขาดกับผมเป็นอันขาดนะเราตัวติดกันแล้ว หมอต้องจำชื่อผมไว้ดีๆเป็ดพะโล้นะชื่อผมนะหมอ อะไรล่ะเฮ้ย หมอมาบอกแล้วว่าอย่าขาดอย่าขาดมันต้องลีลาดีเวลาอยู่กับผมมันต้องลีลาดี
โอ้ขาดหมอไม่ได้เหมือนกัน
ผมขาดหมอ
โอ้ยโอ้
เอ้ย
ยบินเอาหมอตายอ่ะ
เอ้ยหมอไม่ดูแลชีวิตตัวเองเลยทรัพย์สินมีไหมโอ้ลีโลฮิวไว้แล้วโชคดีป่ะ เขาบอกกดเลยกดเลยอ่ะ หมอเราเดินมาเรื่อยๆผมอยู่ตรงกลาง กำลังโดนเขายิงอยู่โอ้ยหมออยู่ไหน เห็นรถไฟสีแดงไหม หมอเย่ ไอ้หมอแต่ละด่านหมอต้องคุ้นเคยนะ
อ่า
เอ้ยอะไรเหรอเฮ้ย ยึดเร็ว
ทีมนู้นเขาไม่เล่น spy กันเลยใช่ไหม
โอ้ยโอแทงเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแทง
เอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวโอ้ spy โอ้โหเห็น spy กับหน้าต่อหน้าต่อตาเลย
แทงสนามรูปหัวใจ
เออใช่ เอ้ย
ให้โค้ชอยู่
โอ้ยมันจะยึดแล้วโอ้ยเอ้ยมันยึดตรงกลางแล้วบุกบุก ชอ เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้ผีโผล่หน้า เฮ้ยอย่า ระวังหลังดีๆนะแวะหลังเอ้ยเอ้ย spy หมามันเดินชนนะ เบสเนี่ยพูดอะไรหน่อยก็ได้นะลูก
ผมรักลุง
ดีมากไอ้คำคำเดียวก็ทำให้ลุงอยู่ทั้งเกมได้แล้วล่ะ ลุงจะฮึดสู้เพื่อเบส
<laughs>
ลุงจะสู้เพื่อเบสสู้เพื่อเบสสู้เพื่อเบส
โอ้ย
เบสสู้เพื่อลุงหรือเปล่า
ผมฮิวให้ลุงเลย
เออดีมากเฮ้ยเราต้องบุกทางนี้ เราต้องมาอยู่ด้านบน
อ่าผมไปลุงจะนำผมไปเลยครับ
เราต้องไปบุก ทางด้านบนอย่า นี่เห็นไหม ไม่มีใครระวังด้านบนเลยอุ๊ยมันระวังกันละ
อีก20%นะลุงไอ
เฮ้ยเอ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 ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อนคลิกซ้ายที่ตัวลุงสิไปฮิวให้ใครนะนอกใจลุงเหรอ
อมตะจะมาแล้ว ผมเห็นเขาอยากฮิว
โอเคพร้อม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  กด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 นั่นแหละดีมาก เอาเฮ้ย มันจะเป่าเรา เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะแหมเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนเม็ด
เอาจนมุม
โอ้ดูมันลุมเราสิ
แหมลุง
ดูสิโหเราพลาดแล้ว เฮ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรครับเราจะแก้ไขได้เอ้ยแต่เราจะแพ้แล้วใช่ไหมนะ
ไม่เราได้เปรียบ
อ๋อ
เรา cap ไป3 capture เพราะฉะนั้นมันเหลืออยู่2 capture
อ่า
โอเค เฮ้ย alert อะไร alert alert
เขาบอกไม่ต้องสนใจครับ
ไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจมีคน ฮิวให้นะครับ เฮ้ยไออะไรละปะโถทุกงานในไพโล ไปปิ้งบาร์บีคิวไปไอ้นี่2ตัวเลยเอ้ยไปปิ้งไปบาร์บีคิวนะฮะ
หมอคนอื่นฮิวได้แต่ฮิวคนเลือดน้อยมากก็ได้นะฮะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
บอกให้ฮิวคนเลือดน้อยมันก็ได้ครับ
ก็เห็นแต่ตามสถานการณ์อะถ้าใครเอ้ยด้านหลังอะลีโร่อะลีโร่ต้องการฮิวอะเห็นป่ะลีโร่เนี่ยลีโร่นะ ไอคนที่มีไอรูปไอเครื่องหมายต้องการฮิวก็ฮิวให้เขาหน่อยนะ
อ่า
เอ้ยเจ็บ
โอ้ตาย
มันเล่นเก่งจังเลยทุกคนนะ
อ่า
เขาบอกว่าอะไรเหรอ
เขาบอกให้วิ่งครับ
เรานั่งเล่นคอมอยู่วิ่งไม่ได้อ่ะ มาเรื่อยๆนะ ตรงมาเรื่อยๆเฮ้ยใครบินอะ อะไรเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาซันเดดเฮ้ยคราวนี้เราอย่าตายนะหมออยู่ไหนเบสอยู่นี่
อ่า
เราต้องคุมที่นี่ เราต้องอยู่กับ ยาดินครับยาดิน แล้วก็
มิสเตอร์เจมส์
มิสเตอร์เจม ตะเบะ เฮ้ยตะเบะ เฮ้ย ตะเบะ
ทำความเคารพหมอหน่อย
ตะเบะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> โอ้ยสบายสบายสบาย
สปายอะเหรอ มาเร็วมาเร็ว ถ้าเห็นคนเดินสวนเราแบบว่าคนคนเดียวอะไรเงี้ยทำท่าพิรุธอะไรเงี้ย
เอาแล้วลุง
spy เฮ้ยอย่าบุกมาก เฮ้ยหมอลืมผมป่ะ เฮ้ยลอง spy ลอง spy
ไอ้ลุงระวัง
หมออยู่ไหน หมอ
เอาลุงอ่ะ
กดคลิกเอ้ย
เอ้ยมันต้องการฮิวเดี๋ยวผมขอฮิวให้เพื่อนหน่อย
โอเคตามคนต้องการฮิวมาเรื่อยๆนั่นแหละจะเจอลุง ตามคนต้องการฮิวมาเรื่อยๆนั่นแหละเด็กดีอย่าลืมนะจบตานี้ลุงไปแล้วนะ
อ่าโอเคครับลุง
94 95 96 97 98 99อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด เดี๋ยวเราต้องบดฐานใหญ่เขาก่อน เอานี่เข้าฐานใหญ่แล้วครับเข้าฐานใหญ่แล้วเอ้ยเอ้ย กดเลย โอ้โหป้อมแค่นี้ คุมแล้ว เฮ้ยป้อมด้านหลังนี่หว่า หยุดเอา smoke on the water แล้ว
ขอความเคารพก่อน
smoke on the wall เร็วเลยเดี๋ยวโหไปแล้ว
Smoke on the water
โหจบเลยอ่ะโห
แต่แต่แต่
จ บเลยโอเคเราลาก่อนทุกคนถ้าอยากให้ลุงพีเล่นอีกบอกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อะไรหรออย่าได้เกิดเลยอย่าได้เกิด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 อย่า